สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ พี เอส Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ Honda CRV นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Gen สอง นะครับ ปี ศูนย์สอง นะครับ เครื่อง สองพัน เกียร์อัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปครับ ในรหัสของตัวถังเนี่ยจะขึ้นด้วย ห้าแปดแปด นะครับ เหมือนที่ทุกคนรู้กันนะครับ สีสันนะครับ ก็มีริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่จากที่ผมประมวลดูแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากให้สวยกิฟนะครับ เก็บสีประมาณสี่ชิ้นครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้งานเลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานอยู่ครับ แม็กยังเป็นแม็กเดิมโรงงานอยู่นะครับ ยางก็ดอกยังเหลือหนาๆนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันดีกว่าครับ ภายในคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับหุ้มมาใหม่เลยคู่หน้านะครับ สวยเลย พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมนะครับ รถเนี่ยเจ้าของเก่าเพิ่งทำการ service มานะครับ จอเนี่ยเปลี่ยนเป็น touch screen เจ็ดนิ้วมาแล้วครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ สวยนะครับนี่เจ้าของติด bass box มาด้วยนะครับ เสียงน่าจะเพราะเลยทีเดียวแล้วครับนะครับ เบาะด้านหลังก็สวยอยู่นะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับ ด้านหลังสะอาดสะอ้านสวยดีเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีโต๊ะพับประจำรุ่นมันนะครับ นี่ตัวโต๊ะพับสนามนะครับ ยังอยู่ดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวนี้จะหายหมดนะครับ โต๊ะพับตัวนี้แต่ว่าคันนี้ยังมีอยู่นะครับ คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เพิ่งไปเปลี่ยนหัวฉีดมาใหม่นะครับ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ่ายของเหลวมาใหม่ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับห้องเครื่องสวยเลยนะครับ คานหน้ายังเดิมๆอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเลยครับ กระโปรงหน้าเดิมโรงงานนะครับ คันนี้นะครับ ภาษีปีหกหกครับ หมดวันที่สิบเจ็ดกันยานะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ แต่ยังไม่ขาดนะครับ นี่ โดยรวมแล้วผมว่ายังสวยอยู่เลยนะครับ ใครหารถลุยๆนะครับ คันนี้เป็น โฟร์ wheel full time นะครับผมว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ในราคาเบาๆครับ ขอบคุณครับ